เฉลยโจทย์สอบเข้าม .หนึ่ง ข้อนี้นะคะ ข้อใดที่มี ห้าสิบเอ็ด เป็นตัวประกอบนะคะ ถ้าเกิดเราเจอโจทย์แนวนี้ก็คือโจทย์ที่มันให้ตัวเลขมานะคะ แล้วถามว่าตัวนี้มันเป็นตัวประกอบของ choice ไหนเนาะ ให้เราอะเอาตัวเลขเนี้ยที่โจทย์ให้มานะคะ ไปหารกับ choice เลย เพื่อแบบความรวดเร็วเนาะ ก็คือเอา ห้า มา ห้าสิบเอ็ด นะคะ มาหาร choice หนึ่ง มันก็จะได้ประมาณ สี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ ซึ่งมันไม่ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ หนึ่ง ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ต่อมาเอามาหาร choice สอง มันจะได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ สองพันหกร้อยหนึ่ง เนี่ยมันหาร ห้าสิบเอ็ด ได้ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันตอบข้อที่สองนี่แหละ อ่ะ แล้วก็ลองเอามาหาร choice ที่สาม มันก็จะได้ประมาณ ห้าสิบสองจุดเก้าหก ไม่ลงตัวนะคะ เอามาหาร choice สี่ มันก็จะได้ประมาณ ห้าสิบสี่จุดเก้าสอง ก็ไม่ลงตัวเหมือนกัน อืม แล้วก็จะได้คำตอบแล้วว่า คำตอบของข้อนี้มันคือ choice สองค่ะ